มามึงเอา โอ้ย เกือบบ่ไม้ใส่ อ้าว นี่กูถือได้ไว้แล้วเนี่ย
ใส่แล้วหรอ
แต่วิ่งก็ ต่อกันอีกแล้วเอ้า ถ่ายทับเลย
นะผมเป็นบอกลายอยู่เว้ยบ่ได้อยู่บ่มีได้ยังไง
เดี๋ยวได้ครับ โอ้มือของมัน
ผมเข้า
ยางทางไหนนี่
ผมเข้าเข้าป่าต้องเอาตัวรอด
ทางไหน
พี่นี่
นี่ทางนี้
ทางนี้พี่นะทางนี้พี่นะถึงเมนทางนั้นมันแห่งมืดเนี่ย
นี่ไปทางเขาหน่อยไปไปตามมาตามมาครับ
ตามมาครับ
โอ้คือหลายหลายเนาะ เอามึงยังไม่ยังทางนี่เพี้ย เออ นี่ได้บุ๊บอะไรวะบุ๊บไปไปเข้าเอาเหี้ย เบื่อไปลืมทาง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ลงทางในป่าใช่ไหมอเมซอน มากล้วยเนี่ยพาลงทาง
ไปวานมึงตี
พาลงป่าอเมซอนครับทุกคนวันนี้ไม่ได้กินข้าวทั้งวันนะครับ
เอาที่มากระติกท้องท้อง น่าจะอร่อยนะโอ้ นี่ไงกระถิ่นหวานแซ่บ
นี่ไงทุกคนผมได้กินข้าวแล้วผมพบบางไม้พิเศษทุกคน
กินรองท้อง แกอยู่ไหนกูถือเอาไอ้สัส ไปมาระวังไม้เด้อ โอ้ทาง หกหลายพี่น้องเอ้ย โอ้รู้เรื่องอยู่ อ่ะ
อือ
โอ้ระวังเด้อ
ไม่ได้ครับทุกคนป่านี้มันรกมากครับทุกคน
โอ้เจอปลาน้ำเลยพี่น้อง
เจอป่าน้ำครับเผาป่าอเมซอนนี่โคตรยากครับ
จะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไปดิ โอ้กินเขากัน อือ ขากูน่าจะเป็นรอยฮะ
ผมนี่เจอ นี่เจอน้ำนี่ผมก็ไม่ไหวครับทุกคน
อือ
ผมว่าผมจะไม่ไปทางน้ำครับทุกคน อะไรเนี่ย มันมีแต่น้ำครับทุกคน ผมจะทำยังไงเนี่ย น้ำเหรอ
เจอแล้วเจอเป้าหมายแล้ว
เออ หาผมด้วยครับ รอ รอผมด้วยครับ ไม่เห็นตัวคนด้วยครับ
มาครับมาครับโอ้โหแล้วไง
มันไม่เห็นตัวคนครับทุกคน
เอาพบจุดไม้แหละพี่น้องเอ้ย ยังไปทางรุมนะ เนี่ย
เนาะ ทางนี้แปลนเราแปลนเนี่ยลงทางนี้นะ
ไปฮะ
ไปครับ นี่ครับ ยาวไปไม่โคหัวผมเลยครับ
โอ้มีอ้อยบ่อน ลงบ้านอ้อยนะ เดี๋ยวทุกคนไปแล้ว มาหอดถึงไม้แล้วเหรอฮะ แล้วก็ดังอยู่ง่ายกว่า โอ้โหเยอะมากเลยทุกคน
นี่ไงครับทุกคน
ล่มได้
อ้อลมบงไล่นะ
ล่ม เอาใหม่มันไหม โอ้โหโฉ เจอแล้วนะครับทุกคนมะม่วงป่า
มันน้อยๆตี้ ถึงเข้า นี่นี่นี่น้ำใหญ่นะ
มึงที่มึงที่ฝาเอาเลย